คือผมสมบูรณ์ สุดมากศรีนะครับ แล้วก็อีกคนคือคุณประภากร กิมิพันธ์นะครับ ของเราเป็นทีมสถาปนิกนะครับ จากบริษัท Geodesic Design เมื่อได้รับเชิญให้มาร่วมออกแบบก็รู้สึกเป็นเกียรติ หลักการก็คือความเรียบง่ายนะฮะ แล้วก็การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา วิธีคิดเกี่ยวกับเนื้องานนี้ เราจึงพุ่งประเด็นไปที่ทำเสื้อผ้าสำหรับคนตาบอดเลย แล้วก็สื่อสารง่ายๆที่สุด เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเนื่องจากลายต่างๆเนี่ยเขาไม่เห็น แต่ทุกวันเขามีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่ง เวลาเดินไปในที่คนเยอะๆเนี่ยเขามักถูกคนชนจากข้างหลัง เพราะคนไม่รู้ว่าเขาเนี่ยตาบอด เขาอยากได้เสื้อที่บอกคนตาดีว่าเขาเนี่ยตาบอดจากทางด้านหลัง
จะทำยังไงให้คนที่เดินจากด้านหลังรู้ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาอะตาบอดหนูก็เลยจับไอ้ตรงนี้ค่ะภาษาเบล เอาไปสกรีนไว้ด้านหลังแล้วเราจะสื่อสารยังไง กับภาษาเบลด้านหลัง แล้วก็ จะทำให้คนตาดีเห็นได้ก็คือสมมติคำว่า L L O V E ใช่ไหมคะ คือของคนตาบอดเนี้ยตัว L อะค่ะตัว L เขาอะจะมีแค่3จุดใช่ไหมคะเราก็เติมจุดเข้าไปอีก2จุดเพื่อให้เป็นตัว L อย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันก็จะสามารถสื่อสารกับคนตาปกติได้ ใช้ชีวิตทุกวันให้ happy นะคะก็คือเหมือนอยู่กับปัจจุบันนะคะทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดทำไปทุกๆวันนะคะแล้ววันข้างหน้าต่อๆไปมันก็จะดี
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ถ้าเรามองว่ามันดีเนี่ย มันก็คือสิ่งที่ดีละธรรมชาติให้สิ่งที่ดีกับทุกคนอยู่ละเวลาผมมีเรื่องอะไรที่มันผิดคาดหรือมันเป็นเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต เราก็จะมองว่า เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตวันนี้มันไม่ดีมันก็จะมีอะไรสักอย่างที่ให้เราดีๆกลับมา